วิธีเพิ่มตู้เซฟเข้ากับแอป Tuya อย่างแรกเราโหลดแอป Tuya Tuya Smart จาก Play Store หรือ Apple Store ก่อนครับ ก็เปิดแอปขึ้นมา เราก็ลงทะเบียนครับ ลงทะเบียนก็เอาอีเมลลงทะเบียนให้เรียบร้อย พอเราลงทะเบียนเสร็จก็จะมีอีเมลยืนยัน ก็ไปกดยืนยันในอีเมลนะครับ จากนั้นก็ เข้าสู่ระบบ ก็ใส่อีเมลที่เราสมัครไว้กับ password ที่เรา สมัคร ติ๊กฉันยอมรับ แล้วก็เข้าสู่ระบบเลย จากนั้นเราเข้าตัว Wi-Fi Wi-Fi จะต้องเป็น สองจุดสี่ จิกเท่านั้นครับ เป็น Wi-Fi ห้า จิกไม่ได้ ก็คือ ห้าจี ไม่ได้ อันนี้ต้องไปดูโมเด็มเราว่า เรามีการ set up เป็น สองจุดสี่ กับ ห้าจี แยกกันไหม ต้องแยกกันนะครับ จากนั้นก็กดเพิ่มอุปกรณ์ คลิกเพิ่มอุปกรณ์ ตัว ตัวแอปเองเนี่ยเขาก็จะเปิดบลูทูธสั่งให้เปิดบลูทูธ แล้วก็จะค้นหาอุปกรณ์ ตัวตู้เซฟเราก็เปิดตู้เซฟเข้าไว้ก่อน เปิดตู้เซฟแล้วเลื่อนฝาหลังครับ คำว่า Wi-Fi กดค้างไว้จนมีเสียง หน้าตู้มีไฟสีเขียวกระพริบ ยังไม่ต้องปิดตู้นะครับ ก็เปิดตู้ไว้ สังเกตก็จะเจอตู้เซฟขึ้นมา ตัวตู้เซฟต้องอยู่ใกล้กับตัวโมเด็ม Wi-Fi อ่าไม่ไม่เกิน ห้า เมตรนะครับ เราก็ใส่รหัส Wi-Fi ให้เรียบร้อยครับ ถัดไป ครับ โอเค ตอนนี้รหัสเรียบร้อยแล้วครับ ก็เสร็จสมบูรณ์ครับ ด้านซ้ายบนเป็นรูปแบตเตอรี่ ที่อยู่ภายในตู้เซฟ ก็จะมีเมนูด้านล่าง alarm ครับ alarm ก็เป็นเหตุการณ์พวกการเปิดประตูค้าง กดรหัสผิด User อันนี้เราจะเพิ่ม User Record ก็คือประวัติ การเปิดตู้นะครับ เปิดตู้ เปิดโดยรีโมท เปิดโดยใช้นิ้ว หรือเปิดโดยรหัส PIN code ครับ ตัวมอก็ไม่มีอะไร ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูวิธีแชร์ วิธีแชร์แอป Tuya ไปเครื่องที่สองนะครับ อันนี้มือถือจะเป็นเครื่องหลัก แท็บเล็ตจะเป็นเครื่องที่สองครับ เครื่องที่สองเราก็โหลดแอป Tuya Smart ลงมาให้เรียบร้อย ครับ ก็สมัครครับ ลงทะเบียนยืนยันด้วยอีเมลให้เรียบร้อย จากนั้นเราก็เข้าสู่ระบบ โดยใช้อีเมลที่เราสมัคร ติ๊กยอมรับเข้าสู่ระบบ เครื่องที่สองก็จะมีหน้าตาว่างเปล่ายังไม่มีอุปกรณ์ จากนั้นเราไปที่เครื่องแรกครับ เครื่องแรก ตรงคำว่า user ด้านล่าง ครับ มันจะมีด้านขวาบนครับเครื่องหมายบวกกดบวก แล้วก็มีคำว่า family member ครับกด add เข้าไปเลยครับ กด go ครับ จากนั้นเราตั้งชื่อครอบครัวครับ อ่าก็คือเดี๋ยวเราจะเอาเครื่องที่สองเนี่ยมาอยู่ในเครื่องแรกด้วยก็เราอาจจะตั้งชื่อว่าบ้านก็ได้อ่า ครับเสร็จแล้วบันทึกครับ อ่าก็จะมี อ่าหน้าต่างบอกว่าชื่อครอบครัว อ่าชื่อบ้านมีห้องไหนบ้าง ครับทีนี้มันมีด้านซ้าย คำว่าเพิ่มสมาชิกครับกดเพิ่มสมาชิก กดเลือกแอป Tuya Account ครับจากนั้นใส่ชื่อ อ่าสมาชิกที่เราจะเพิ่ม ครับเป็นชื่ออะไรก็ได้ครับแทนบุคคล จากนั้นก็ใส่อีเมลครับอีเมล ของเครื่องที่สองครับ อ่าพอใส่เสร็จแล้วก็กดบันทึก ครับสังเกตเครื่องเครื่องที่สองจะมี การแจ้งเตือนครับว่ายืนยันคำเชิญ ครับ ก็กดยอมรับครับ อ่าก็จะมีรูปตู้เซฟขึ้นมา แสดงว่าเครื่องแม่เนี่ย ก็คือเครื่องมือถือเครื่องเล็กเนี่ย ครับจะเป็นเครื่องหลัก เครื่องแท็บเล็ตที่เป็นเครื่องใหญ่ ครับก็จะเป็นเครื่องลูกครับ เราสาสามารถดูสถานะได้พร้อมกัน ครับสังเกตตอนนี้มีการเปิดด้วย ลายนิ้วมือ แอปก็จะเด้งพร้อมกันเลย ครับตัวนี้ถ้ามี delay ก็ขึ้นอยู่เครือข่ายขึ้นอยู่ Wi-Fi ครับเครื่องหลักสังเกตง่ายๆจะมีเมนูอยู่สี่เมนูด้านล่างก็คือมี Alarm User Record แล้วก็ More ครับแต่ถ้าเป็นเครื่องแท็บเล็ตคือเครื่องลูกเนี่ย จะเหลือแค่สามเมนูครับ เหลือ Alarm ครับ Record แล้วก็ More ครับก็จะมีเมนูอ่าน้อยกว่าเครื่องหลัก ครับ อย่างนี้คือการเตือนเปิดประตูค้าง ก็จะเตือนทั้งสองเครื่องเลย ครับ อันนี้เปิดประตูค้าง วิธียกเลิก การใช้งานเครื่องลูก เครื่องหลักเนี่ย ไม่อยากให้เครื่องลูกใช้งานแล้ว ไม่อยากให้ดูสถานะได้ ครับ วิธียกเลิกก็คือให้เราไปที่เมนูหลักนะครับ เมนูหลัก ก็คือเมนู เข้ามาครั้งแรกที่เป็นรูปตู้เซฟ เดี๋ยวเราเข้าใหม่ แอป Tuya นี่ครับหน้าแรกนี้ไปที่ฉันครับด้านขวาครับ แล้วไปที่การจัดการบ้านครับ ครับ สังเกตว่ามีชื่อบ้านที่เราตั้งอยู่ด้านบน กดเลือกครับ ครับบ้าน ทีนี้ก็จะมีสมาชิกอยู่ก็คือมีเจ้าของเครื่องครับ Homeowner ก็คือเจ้าของเครื่อง คนที่มาใช้ด้วยนะครับ ก็คือ Common Member ครับเราจะลบ ออกครับผมเฉพาะ นายคนไหนเราก็กดเลือกครับแล้วก็นำสมาชิกออกยืนยัน ครับเท่านี้เครื่องลูกก็จะถูกนำออกไปแล้ว